สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza วันนี้กลับมาแต่งหน้ากันค่ะคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปช่วงที่มีกระแสส้มหยุด ดิฉันก็แต่งหน้าสีส้ม แล้วก็ทำงานหน้าอะไรต่างๆเป็นสีส้มนะ วันนี้เบสกลับมาตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมทักไปเข้ามาว่าอยากจะให้ลองแต่งหน้าทาปากสีแดงดิฉันก็คิดว่าแบบจริงๆดิฉันเป็นคนทาปากสีแดงบ่อยมากนะคะถ้าคุณผู้ชมติดตามเบสมาโดยตลอดเนี่ยก็จะเห็นว่าเบสเนี่ยชอบทาปากสีแดงชอบทาปากสีส้มสีนูดนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็เลยโอเคตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมดิฉันก็จะกลับมาแต่งหน้าแล้วก็รับบททาปากสีแดงนะคะเพราะว่าเบสไปเจอสิ่งนี้ในคอลเลคชันเบสแล้วเบสเคยใช้แล้วเบสชอบมากๆนะคะนั่นก็คือ Rouge Velouté Brillant นะคะหรือครีมลิปชายอันนี้นะคะจากแบรนด์ Sephora นะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นลิปสีแดง ที่แดง แดงมากนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเบสจะมาลองแต่งดูนะคะว่ามันจะออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามดูนะคะใครที่เพิ่งมาดูน้อง Snowbest เป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มงานหน้ากันนะคะซึ่งวันนี้เบสจะใช้ primer ของแบรนด์มีน่าตัวนี้นะคะเป็น The Matte and Smooth Face Primer ค่ะแล้วก็ตามด้วย Inglot อันนี้นะคะเป็น HD Perfect Cover Up Foundation นะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็น Foundation ที่ดีแต่น่าเสียดายมากที่น้องลาเมืองไทยไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เริ่มจากการทา Primer ก่อนนะคะคุณผู้ชม รองพื้นค่ะ วันนี้เบสจะใช้แปรงทารองพื้นนะคะซึ่งจะเป็นแปรงของ Zoeva 104 Buffer ค่ะ เหมือนเดิมแป้งในวันนี้นะคะจะเป็น Benefit Bowling อันนี้เป็นแป้งที่ ช่วยทุกอย่างได้เป็นอย่างดีเลยชอบมากๆเลยแป้งอันนี้นะคะคุณผู้ชมเบสจะใช้แปรง SC Lux นะฮะก็คือทั้งคอลเลคชันที่เบสใช้มาเบสว่าอันนี้เป็นแปรงที่แบบใช้ดีโอเคสุด คุณผู้ชมคะมาถึงชั่วโมงการแต่งตานะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้ทุกครั้งที่เบสจะเริ่มในการแต่งตาเนี่ยเบสจะชอบใช้ตัวนี้ค่ะเป็น Kiko Milano ค่ะเป็น Long Lasting Liquid Eyeshadow นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวทาอันนี้ก่อนนะคะ วันนี้เบสหยิบ palette อันนี้มาใช้นะคะคุณผู้ชมเป็น Revolutions Makeup Revolution London เป็น Fortune Favor the Brave นะคะ ไม่เคยใช้ palette นี้เหมือนกันคุณผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เบสหยิบ palette นี้ขึ้นมาใช้แบบจริงจังนะคะ ข้อเสียของมันก็คือชื่อสีจะอยู่ในแผ่นพลาสติกแบบนี้แล้วฉันก็จะไม่ค่อยรู้ว่าชื่อสีเป็นชื่ออะไรนะคะอันดับแรกเบสขอใช้สี Buffer นะคะสี Buffer เบอร์ 2 ตรงนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมฉันก็ไม่ค่อยรู้ว่าสีเป็นสีอะไรนะก็ใช้ตามมีตามเกิดนะคะสี Buffer เพื่อที่จะ buff แล้วก็เซตทุกอย่างก่อนนะคะที่เราจะเริ่ม เซตแบบว่าเมื่อกี้อายแชโดว์ให้สีมันแบบมีความนวลเท่าเทียมกันนะคะ โดยส่วนตัวเบสเนี่ยเบสรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะทาลิปแดง 2 อย่างที่สามารถเป็นไปได้สำหรับการแต่งตา 1 คือ smoky eye 2 คือแต่งตาออกแนวน้ำตาลอ่อนๆเพื่อที่จะให้สีปากเราแน่นแต่ถ้าเราแต่ง smoky eye เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะแย่งซีนซึ่งกันและกันนะสำหรับส่วนตัวเบสนะซึ่งดิฉันเองเนี่ยไม่เคยเรียนแต่งหน้าไม่ได้มีความรู้อะไรมากก็ดูตามวิดีโอทั่วไปแล้วก็ลองจับคู่สีดูประมาณนั้นนะคะคุณผู้ชม สีต่อไปนะคะเป็นสีที่ชื่อว่า Caffeine Fix นะคะก็คือสีน้ำตาลประมาณนี้ค่ะคือฉันต้องมีแถบสีเพราะว่าไม่งั้นฉันไม่รู้ว่าแต่ละสีเป็นอะไร นะคะสีนี้เนี่ยขอให้เขาอยู่ที่หางตาแบบนี้แล้วก็ ลากเขาขึ้นมาสร้าง ขออนุญาตใช้แปรงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมกับสีแรกเมื่อกี้ที่เราทำสีแรกที่เราทำคือสีที่ชื่อว่า Buffer นะเบสขออนุญาตเอามาเกลี่ยทุกอย่างให้มันเข้ากัน คือจิกสีนิดเดียวแล้วก็สีสวยแล้วก็สีมัน blend ง่ายมากๆอ่ะหลายครั้งที่หยิบ palette ของ Makeup Revolution หรือว่า Revolution มาใช้เนี่ย สีดีแล้วก็เนื้อสีชัดเจนอะชอบมากๆแบรนด์นี้คุณผู้ชมครับเบสขอหยิบแปรงอารมณ์พุ่มๆแบบนี้นะเบสอยากจะไปแตะสีที่เข้มแล้วก็มาลากตรงข้างล่างตรงนี้คุณผู้ชมเพื่อจะให้มันดูมีความเข้มขึ้นซึ่งสีเข้มในนี้ มันดันเป็นสีที่ไม่ใช้ตอนแรกแล้วและสีเข้มที่เหลือตรงนี้คือก็จะเป็นสี Black Bagua หรอสีเนี้ยเนี่ยนะสีดำตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เลยคิดว่าจะแปะขึ้นมา แล้วก็ ไป วันนี้ขอโครงหน้าแน่นๆนะคะวันนี้เบสหยิบ palette Kiko Milano Total Sculpt 3 in 1 Contouring Kit สี Light to Medium นะฮะซึ่งเป็น Contour Kit นะเพราะว่าสีแรกที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นสีออกเทาๆนะฮะเดี๋ยวเบสจะลองใช้แปรงนี้ดูเป็น Face Paint นะฮะจาก Zoeva กับสีแรก แล้วก็สร้างโครงหน้าค่ะ วันนี้อยากได้แบบงานโครงหน้าฉ่ำๆ ก็เลยเลือก contour นะฮะซึ่งสำหรับส่วนตัวเบสเนี่ยการสร้างโครงหน้าด้วย contour ควรจะออกสีติดสีเทานิดๆนะฮะสำหรับส่วนตัวเบสนะเบสไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่สำหรับเบสเนี่ยงานเทางานสีแต่ไม่ใช่งานหน้าเทานะงานสีออกเทาๆมันทำให้เราดูมี shape บนหน้าเพราะว่าเนื่องจากเมื่อแสงมันตกกระทบเนี่ยหน้าของเราก็จะมี shape นะฮะอุ้ยแปรงอันนี้แบบว่าสร้าง shape ดีเลย โอเคขอสร้าง shape ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะใช้อีกสีหนึ่งนะฮะ ทุกอย่างมันจะสามารถลงตัวได้ขอเช่ามาข้างล่างนิดนึง ให้ มันเหมือนมีโครงหน้ามาข้างล่างด้วยจะได้แบบว่า ไม่ลอยอยู่นะฮะโครงหน้าข้างบนต้องเก็บด้วย ตอนนี้บางครั้งคุณอาจจะกำลังคิดว่าแบบพี่คะมันดูเขาเรียกว่าแข็งๆเกินไปใช่ไหมโอเคสิ่งที่จะทำให้มันอ่อนลงและน้อยลงก็คือ powder ข้างล่างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวไปใช้ powder อีกสีหนึ่งเนี่ย ไลท์มันให้มันดูทุกอย่างกลืนกัน โครงหน้าฉันแน่นมากกว่านี้หน้าฉันสวยที่สุด ในปฐพีโลกนี้นะคะ <laughs> palette นี้ดีแต่ไม่มีขายแล้วนะคะคุณผู้ชมไม่อยากจะให้กิโกะเนี่ยทำ palette ประมาณแบบนี้ออกมาอีกอะเพราะว่ามันใช้ดีมันดีมากๆอะคุณผู้ชมนะคะไปที่ blush on กันค่ะสาวๆ blush on วันนี้เบสใช้กิโกะมิลาโนนะคะ Ultimate Blush นะคะเป็นสี 03 นะคะคุณผู้ชม ไม่เน้นมากนะคะไม่เน้นมากเพราะว่าเราเน้นปากใช่ไหม แก้มเราก็จะอ่อนๆ ทำตรงนี้นะคะ ไปปัดไฮไลท์กันค่ะคุณผู้ชมเพื่อความปังนะคะวันนี้ไปใช้ Makeup Forever นะคะไฮไลท์อันนี้น่าจะไม่มีขายแล้วแต่สีมันสวยมากเลยสีแบบนี้ ขอเก็บใต้ตาก่อนนะคะคุณผู้ชมใต้ตานะวันนี้ใต้ตาเป็นเลือกสีที่ชื่อว่าพีชี่ส้มๆตรงนี้นะคะ เนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมคะต่อไปก็จะไปเป็นสี shimmer นะ สีที่เบสสนใจตอนนี้ก็จะมีสีที่ชื่อว่า Flavor นะคะ Sunset Hour แล้วก็ Super Gold นะคะสามสีข้างล่างนี้คุณผู้ชมเนี่ยสามสีตรงนี้เนี่ยนะเบสคิดว่าสีที่น่าจะเข้ากับลุคนี้ก็น่าเดี๋ยวขอลองก่อนนะ โอเคเจอละสีที่น่าจะเข้าก็น่าจะเป็นสีที่ชื่อว่า Sunset Hour นะคะ ก็นิ้วมือค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาทาลิปนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปตอนต้นวิดีโอเนี่ยว่าเบสจะทาลิปจากแบรนด์ Sephora อันนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเบสขอเขียนขอปักด้วยอันนี้ก่อนนะคะจากแบรนด์ Jordana เบสไม่แน่ใจว่าแบรนด์นี้ยังมีอยู่หรือเปล่าคิดว่ามันไม่มีแล้วไม่รู้ว่าใครรู้ก็ลองบอกเบสเข้ามาหน่อยได้ไหมว่ายังมีหรือเปล่าแบรนด์ Jordana ในเมืองไทยตอนนี้นะคะคุณผู้ชม นะคะแล้วก็ ลิปอันนี้เนี่ยจะมีความจุยซี่เล็กน้อย <laughs> ปากดิฉัน นะฮะ สุดๆไปเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นสีแดงที่แบบชายมากๆคุณผู้ชมนะคะจบทุกอย่างวันนี้นะคะด้วย Stay Perfect จากแบรนด์ Number 7 ค่ะเป็นฉีดหน้าที่ราคาถูกและดีมากๆอ่ะ โอเคนะคะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาแต่งหน้าให้คุณผู้ชมดูนะคะจริงๆว่า palette นี้เบคก็เป็นการใช้ครั้งแรกนะเพราะว่าเบคใช้ palette Makeup Revolution มาหลายอันยังไม่เคยหยิบ palette นี้มาใช้สักครั้งหนึ่งเลยนะคะวันนี้ที่ได้มาใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าชอบนะคะชอบมากๆเลยเนื้อสีเกลี่ยง่ายนะคะข้อเสียคือเนี่ยสีมันจะมาเป็นแผ่นแบบนี้มันไม่ได้อยู่บนนี้นะคะแล้วก็แปรงที่ให้มาก็ค่อนข้างเล็กไม่สามารถใช้งานได้นะคะแต่สีโดยรวมเนี่ยถ้าคุณเป็นคนชอบสี smoky คุณเป็นคนชอบสี smoky ทำนองนี้นะคะดีมากๆเลยสำหรับ palette นี้นะคะส่วนลิป Sephora นี่เคยหยิบมาใช้ครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เนี่ยเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าชอบและปลาบปลื้มมากๆเลยนะคะเครื่องสำอางในวันนี้เนี่ยหลายๆชิ้นก็ยังมีขายอยู่นะคะซึ่งหลายชิ้นก็ discon ไปแล้วหรือไม่ก็เจ๊งไปแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเบสลิงก์ให้คุณผู้ชมข้างล่างได้กดเข้าไปซื้อได้ก็จะลิงก์ให้คุณผู้ชมข้างล่างนะคะคุณผู้ชมก็วันนี้ค่ะมาแต่งหน้ามาคุยกันสนุกสนานนะคะคุณผู้ชมก็ฝากติดตามเบสด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ติดตามเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เบสตลอดเวลาเลยนะคะดิฉันก็มีกำลังใจในการช้อปปิ้งมีกำลังใจในการที่จะทำวิดีโอต่อๆไปนะคะคุณผู้ชมก็ วันนี้ค่ะเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้ง หรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ เราเจอกันใหม่คราวหน้า สาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะ แล้วเรามาเจอกันวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ